รวมมิตรวันเกิดสุดยุ่งเหยิงสามขวบของน้องมิมิ โอ้โห ทุกคนหมามาจะบอกเลยว่าเหนื่อยมากแรกนึกว่าจะไม่ได้ถ่ายรูปกับลูกซะแล้ว
ตอน
แต่ที่เห็นว่ายอมก็เพราะว่าเอาของกินมาล่อวันนี้เพื่อนๆก็มาด้วยนะคะ
เมื่อ
บอกเลยว่าบันเทิงสุดๆถือว่าเป็นงานวันเกิดของเจ้าหญิงที่แท้ทรูสุดท้ายเจ้าหญิงก็สลัดกระโปรงมากระโดดลงน้ำเล่นกันรักกันกอดกันแป๊บนึงก็วนกลับมาตีกันอีกแล้วบ้านหมามาก็เลยกลายเป็นทั้งสนามรักและก็สนามรบค่ะ
ถือ แล้ว เล่น บ้าน
แต่ยังไงก็ตามถือว่ามิมิ
แต่
happy มากเล่นเช้าถึงเย็นไม่นอนกลางวันตามเคย
วิ่ง
นี่แหละนะเด็กสามขวบเขาโตกันหมดแล้วสินะโอ้ยหมามาใจหายคิดถึงตอนเป็น
โอ๊ย
baby จังเนี่ยตอนเป็น
เนี่ย
baby ก้อนๆแบบแรลิก้าแบบเนี้ยน่ารักจะตายเมื่อวานพอสาวๆแยกย้ายก็มีใครโทรมา
และ
happybirthday มิมินะแต่ว่าคนนี้เขาหายไปไหนอะทุกคนรู้หรือเปล่าไม่ทันจะหายเหนื่อยนอนตื่นเช้าขึ้นมามิมิก็มาทำงานศิลปะอีกแล้วนี้บ้านหมามาจะเลอะอีกไหมล่ะลองทายดูมาไปไลฟ์ไปแต่งตัวหันมาอีกทีเอ้ามิมิหนีออกจากบ้านอยู่ดีๆมิมิก็เดินมาบอกว่าอยากให้มามาจัดเตียงนอนให้ใหม่เอาเตียงนอนแบบพี่โตสามขวบอะก็เลยออกมาดูกันที่เดอะมอลล์ค่ะว่าแต่ว่าเตียงนอนเด็กสามขวบนี่มันเป็นยังไงอะไม่ออกก็ต้องเติมพลังด้วยของโปรดก่อนละกันเดินผ่านโซนโปรดเจ้าแบร์มิมิก็ขอป๊าป๊าซื้อแบร์แพนด้าไปไปมาๆดูเหมือนว่ามิมิจะนอกใจแบร์ซะแล้วไปเจอคุณกระต่ายตัวใหม่อุ๊ยมันนิ่มสุดๆเจ้าเด็กไม่ลังเลไม่หันมาหาป๊าม้าเลยนะเอาแต่รีบวิ่งไปจ่ายตังค์ไงดีสรุปวันนี้หมามาก็ยังไม่ได้ซื้อเครื่องนอนถ้าหมามามีไอเดียจัดเตียงนอนน้องมิมิแล้วจะมาอัปเดตให้ดูนะ
ว่า ยัง วัน มา แล้วอยู่ เรา คิด แล้วก็ แต่ มีมี ทีนี้ ยังไง ไว้